มันต้องไปไหนนะครับ นี่ไง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเออแบบนี้ นี่ครับนี่ไงนี่ครับนี่ไง นี่ครับนี่ไง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ในช่อง Bay Ri one two นะฮะดูเหมือนว่าวันนี้ฟรีไฟ มีกิจกรรมมาใหม่นะฮะ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะฮะ กิจกรรม มาใหม่แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรเนี่ย มันทำอะไรวะ โอ้ เราต้องเข้ามารับ ไอเทมใช่ไหม เข้ามารับไอเทม กลับมารายงานกิจการ ทุกวันเพื่อรับรางวัล โคโน่ อ๋อ login นะฮะ login นะฮะ ทุกวันนะฮะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะ วันที่สิบสาม นะฮะ login นะฮะแล้วก็ได้ ได้ไอเทมแล้วก็ไปแลก อ๋อแบบว่าเราต้องมา ซุ่มดูอีกใช่ไหม อันนี้ เห็นไหม โอเคแต่เรายังไม่ซุ่มนะฮะ อันนี้ เราจะยังไม่ซุ่มนะฮะ อืมแบบนี้ใช่ไหม กิจกรรมมาใหม่ นี่ไง โอเคนะฮะ มาแล้วนะฮะ โอเคจะเป็นยังเป็นยังไง โอ้โหเอฟเฟกต์นะฮะโคตรอลังการ โอ้โห นี่มันอะไรวะ โคตรอลังการนะฮะอืมโดนนะฮะ โอ้โหแบบนี้เลยเหรอเอาแบบนี้เลยเหรอเอาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหอลังการมากนะฮะอืมมาแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอเค แต่เพื่อต่อสู้ใช่ไหมโอเคมาเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเอาแบบนี้เลยเหรอฮะเอาแบบนี้เลยเหรอ เอาแบบนี้เลยเหรอเฮ้ย นี่ นี่ล็อกเป้า นี่เอาแบบ นี่ครับ เอาอะไร เออแบบแบบว่าเป็นฉฉากอะไรประมาณนี้นะฮะ จริงไหม นี่มันฉากอะไร เฮ้ยไม่เอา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 โอ้โห มาแล้วนะครับ พระเอกของเรามาแล้วนะฮะ โอ้ อย่างเท่อลังการมากเลยทำไมไม่มีเสียงวะ เสียงไม่มีวะ เอ้ยโอ้โห อลังการมากเลยฮะท่านผู้ชม โอ้โห เท่จริงๆนะฮะอืมแบบนี้นะครับพระเอกต้องมาช้า นะฮะโอ้โห แบบนี้ก็ได้ได้นะฮะอืมสุดยอดนะฮะ โอ้โห พระเอกของเรามาเก็บหมดตี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราลุยเลยใช่ไหมหรือยัง ยังนะครับยังนะฮะ ทำไมไม่มีเสียงวะ เราก็เปิดแล้วแบบว่าเป็นฉากมันมันตัดเสียงใช่ไหม เฮ้ยแล้วคราวนี้อะไรอีก เฮ้ยลอยลอย ลอยนะฮะโอ้โหอะไรกัน เออ อะไรกัน โอ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยไม่รู้แล้วนะฮะไม่รู้นะฮะโอ้โห ขี่ยานด้วย แบบนี้ก็มีด้วยนะฮะ โอเค โอ้โหมาที่ มาที่โลกใหม่เลยนะฮะโอ้โหอันนี้อะไร เฮ้ยเลเซอร์มีทรายเอ้ยไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ แบบว่าอลังการแล้วก็ ไม่สมกับฟรีไฟเลยฮะท่านผู้ชมนะฮะ บอกว่า คำมิติในยุคใหม่เลยนะฮะ มีเท่าไหร่ โอเค เป็นไงต่อเป็นไงต่อเฮ้ยมาอะไรกันนี่อะไรนี่นี่มันอะไรเออโอ้โหพระเอกของเราทำอะไร เฮ้ยหนักแตะหนักแตะลูกบอลโอ้โห โอ้โหอลังการมากเลยฮะท่านผู้ชม เออเป็นไงบ้าง พังหมดนะฮะ โอเค แล้วทำไมเหลือแค่ พระเอกของเราคนเดียว โอเค อ๋อ แบบนี้เหรอ แล้วทำไงต่ออะ ทำไงต่อ อ๋อ ไงวะ เฮ้ย ทำไง อ๋อ ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปก็ได้ นี่ไง มาเลยครับ โอเค เสร็จสิ้น เดี๋ยวก่อน เอามุมไหนดีวะ เฮ้ย มุมไหนดีวะ เฮ้ย มัน ได้แค่นี้เหรอ เอามุมไหนดี ได้แค่นี้ฮะท่านผู้ชม ได้แค่นี้ เฮ้ย ไม่ เอ้ย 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 ก็ประมาณนี้ โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะฮะ มันต้องแบบนี้เดี๋ยวครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว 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 มาแบบนี้ เออ นี่ไงฮะ แบบนี้ยังเท่นะฮะ เออ มันต้องแบบนี้ดีครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย อย่า อย่าเพิ่ง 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 มาแบบนี้ เออ โอเค มันต้องแบบไหนนะครับ นี่ไง อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เออ แบบนี้ นี่ครับ นี่ไง นี่ครับ นี่ไง นี่ครับ นี่ไง โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ท่านผู้ชม ก็ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ฮะ แล้วเราจะไปสำรวจดู ที่อื่นมีอะไรบ้าง ที่นี่ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรละ คงจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ท่านผู้ชม